อ่ะพี่แย้มกดว้ายว้ายอุ้ยน่ารักมากแม่ปุ๋ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
YimYam TV
สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะหนูยิ้มหนูแย้มจะมากดไข่เซอร์ไพรส์ยูนิคอร์นนะคะกับน้องค่ะน้องนิชากับน้องมินตานะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะคนนี้มินตา
ค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนี่คือไข่นี่คือยูนิคอร์นนะคะแล้วก็จะมีไข่อยู่ที่หน้าเขาเราต้องกดปุ่มตรงนี้นะคะก็ไข่ก็จะหล่นลงมานี่อุ้ยไข่มีกี่สีเนี่ยมีหลายสีมากเลยเห็นไหม
เราต้องกดปุ่มตรงนี้
มีกี่ใบคะทั้งหมดมีเจ็ดใบ หุยอ่ะพร้อมหรือยังคะใครจะกดไข่เป็นคนแรกคะหนูยิ้มค่ะเอาหนูยิ้มเขย่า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 แล้ว
เข้าลงเหมือนเดิม
พร้อมบอกนะอ่าแล้วก็กดเลย
สีอะไรอ่ะ
สีอะไรนะเอามือข้างนี้ว้า
หนูยิ้มต้องอยากหนูยิ้มอยากได้สีชมพูนี่เอง
ว เป็นไข่สีชมพูนิชามินตามาดูได้ค่ะพี่ยิ้มพี่แย้มได้ไข่ยูนิคอร์นอะไรเนี่ยบีบบีบบีบอู้ ว้ายน่ารัก
เป็นเหมือนพวงกุญแจ
ขอดูหน่อยค่ะวางวางข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ อุ้ยน่ารักมากเป็นเหมือนพวงกุญแจเป็นรูปอมยิ้มนะคะ นี่แบบนี้เลยโอเคค่ะ ต่อไปมินตา มินตากดเลยค่ะกดตรงนี้ปุ่มตรงนี้ ว้าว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 อุ้ยเป็นไข่สีเขียวค่ะ
เปิดให้ไหมอย่างนั้นแหละ ช่วยไหม
ให้พี่ให้พี่ยิ้มพี่แย้มเปิดให้ อ่ะ อุ้
ยูนิคอร์น
ย น่ารักมากแม่ปุ๋ยขอดูหน่อยได้ไหมคะ
สวยจัง
อุ้ยเป็นยูนิคอร์น เป็นสีแบบว่าสีแบบหลายๆสีเป็น layer นะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต่อไปนิชา
อีกใบหนึ่ง
โอ้โหมีเขย่าด้วยมีเขย่าด้วย อันนี้ชากด อุ้ยไข่สีเขียวอุ้ยออกมาสองใบให้เลือกหนึ่งใบให้เลือกหนึ่งใบเอาสีไหนคะสีม่วง โอ้ยมีใครมาป่วนเนี่ยเอลินมาป่วนโอ้ยเป็นรูป ไอศครีมโคน อ้าว โอ้ อ่ะพี่แย้มกดว้ายว้าย
เอาใบสีม่วง
เอาสีอะไรคะสีม่วงที่เหลือเข้าไปเข้าไปเข้าไปก่อน เข้าไปก่อนเข้าไปก่อน โอ้ยอะไรอ่ะวิบวับมากเลย
ตัวหนังสือกับดาว
อุ้ยอุ้ยขอดูหน่อยค่ะขอวางบนโต๊ะหน่อย โอ้ยหนูแย้มได้หลายชิ้นมากเลยอ่ะ
อันนี้เป็นเศษอะไร โชคดีจัง
อุ้ยเป็นดาวสองอันแล้วก็เป็นตัวหนังสือสวยมาก ลูกที่สองของมินตราค่ะ โอ้โหมีเขย่าด้วยนะคะทุกคน เอ้ยออกมาสองใบเอาหนึ่งใบค่ะ
โอเค
เอาหนึ่งเอาหนึ่งลูก เปิดเปิดกดแรงๆเลย อะไรอ่ะ
โอ้ที่คอ ง
โอ้ ลองเปิดดูหน่อยค่ะ
เป็นทองนี่แบ่งกันทุกคนเลยนะ
ที่คล้องยังไงหรอ อ๋อที่คล้องนั่นคือต้องแบ่งกันทุกคนเหรอคะ
ใช่เพราะว่ามันติดอันนี้ไงคะ
อ๋อ โอ้โหอันนี้คือมินตามาแบ่งเพื่อนๆนะคะ อ๋อมันคือที่คล้องของทุกอันเลย
ติดกันพวกเรามาติดกันก่อน
อ่ะเอามาติดกันก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
ติดยังไง
เอาใส่เสร็จโชว์นะใส่เสร็จหรือยังคะขอดูหน่อยค่ะ อ่าเวลาใส่เสร็จนะคะ นี่ก็จะห้อยอย่างนี้ค่ะทุกคนน่ารักมาก พี่นิชาพร้อมหรือยังคะโอ้นี่ไงของพี่นิชาของพี่หนูแย้มค่ะ
นิชา
พร้อมยังคะ
อยากรู้แล้ว
อ่ะกดอย่างนี้เลยกดอย่างนี้เลยให้ทุกคนได้ดูกดเลย ว้ายว้าย
ว้าย เอาใบไหนอ่ะ
โอ้ย
เอาใบสีฟ้า
เอาใบสีเขียวนะคะพี่นิชาเปิดเลยค่ะ
กดไหน
โอ้ยเป็นสีทอง
อุ้ย เป็นโซ่
เป็นโซ่เลยเหรอ
แบ่งกันไงคะแบ่งติดอันเนี้ย
ฮะ เมื่อกี้เป็นสีเงินตอนนี้เป็นสีทองขอเทเลยค่ะเทเลย
เป็นโซ่สำหรับติด
อ๋อไม่ใช่
เฮ้ย
เป็น
ของกำไร
แบบอย่างนี้เลย
นิชา
อุ้ยสวยมากนิชาโชว์หน่อยค่ะว้าวสวยมาก
แล้วก็ใบ
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด อ่ะหนูยังปล่อยให้กลิ้งลงมาเลยนะ ว้าย สีแดงกดเลย อะไรนะ
น
ฮะ
ม
อะไรนะรูปอะไรนะคะ
นมค่ะ
นมยังไงอะคะ แม่ปุ๋ยขอดูหน่อยค่ะ
รูที่เหมือนกินอ่ะ
อ๋อนมเป็นยังไงเป็นแก้วเหรอคะเป็นอะไรคะน่ะ
เป็นเป็น
โอ้
ถ้าใส่อันนี้ไป
ยน่ารักมากๆ
ใส่อันนี้ไปต่อกันถ้าเรากดมันก็จะเป็นเหมือนเดิม
ที่จริงอันพวกเนี้ยมันให้ใส่กำไลหมดเลย
อ๋อใช่ใช่ค่ะคือแล้วเปลือกไข่เราก็สามารถปิด ปิดไว้เหมือนเดิม
ที่จริงพวกเนี้ยทั้งหมดนี้เอามาตกแต่งกำไล
แบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอาไปใส่กลับคืนที่เดิมได้ค่ะ
แล้วแล้วก็แล้วก็แล้ว
อุ้ย
แล้วก็กดใหม่
อุ้ยหนูยิ้มเปิดได้ทุกคน เปิดตรงไหนคะหมุนที่ยูนิคอร์นหมุนอยู่ที่เขายูนิคอร์นลองดูนะ เฮ้ย <laughs> มันหมุนตรงนี้
ใส่
มันก็กางออกมาเลยอ่ะนี่เลยนะคะของทุกคนค่ะที่ได้ในวันนี้ อันนี้เป็นของมินตานะคะอันนี้เป็นของนิชานิชาได้สองอันค่ะมีสร้อยด้วยสวยมากๆเลยนี่ของหนูแย้มนะคะและนี่คือของหนูยิ้มค่ะ และ นี่ไงที่หนูยิ้มเอาไข่นะคะกลับเข้าไปที่เดิมนะคะถ้าเราจะเปิดเปิดยังไงนะคะ
เดี๋ยวมันจะมีบอกข้างหลังนะคะถ้าหมุนไปทางนี้ก็จะเปิดถ้าหมุนไปทางนี้อยากลอง
อุ้ย ค่ะ อ๋อมีปิดเปิดปิดเปิดอย่างนี้ได้นะคะเดี๋ยวเราจะไปซื้อ
เดี๋ยวก็ว่าอยู่ข้างหลังนี่คืออะไร
เราจะไปซื้อของมาใส่ในไข่ใหม่นะคะโอเคงั้นสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย